ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่สามธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปิดล้อมเต็มพิกัดกลายเป็นว่าไทยเราเป็นชาติแรกของโลกเลยครับที่ทำเอาเขมรกระอักเจอทุ่นอีกแล้วเรียกว่าคราวนี้ถือว่าสุดคาที่เพราะว่าหลักฐานคาตาเหลือเกินซึ่งก็ยังรวมถึงชะตาขาดครับเนื่องจากกองทัพเราตอนนี้ออกมาเปิดเผยว่าพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขมรเองก็ยังมีการยั่วยุอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิมอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่วิกฤตอย่างหนักหลังจากไทยเราคว่ำบาตรและแบนสินค้าอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็เลยทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาปั่นป่วนมากๆแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนตลอดแนวชายแดนของไทยเราโดยเพิ่งจะมีการอัปเดตออกมาแบบสดๆร้อนๆนะครับเอาจริงๆผมก็รู้มาตั้งแต่เมื่อวานนะว่ามีเกิดเหตุตรวจพบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยตามาเรียใกล้กับพื้นที่บุงมะเขือเป็นหนึ่งจุดซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เราเพิ่งเหยียบไปหมาดๆกับขาที่เจ็ดของไทยเรานะครับเมื่อวานนี้ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีการแถลงออกมาครับจนถึงวันนี้เนี่ยทางกองทัพภาคที่สองก็ได้มีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ห้วยตามาเรียได้ทำการชี้แจงออกมาครับเมื่อวันที่สองธันวาคมเวลา สิบสี่นาฬิกานั้นเนี่ยบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียครับเป็นเส้นทางยุทธวิธีของไทยเราที่มีการสร้างใหม่เกิดขึ้นและก็เป็นจุดกลับรถหน้าฐานปฏิบัติการก็ได้มีการตรวจพบทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู ของเขมรหนึ่งลูกนะครับก็เกิดการระเบิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวแล้วจากการตรวจสอบสภาพพื้นที่นะครับกลายเป็นว่าโชคดีมากๆที่ระเบิดที่เขมรมาวางนั้นเนี่ยมันระเบิดขึ้นเองโดยก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมครับว่าจุดที่เราตรวจพบเนี่ยมันเป็นแนวทุ่นระเบิดเดิมที่ฝ่ายกัมพูชานั้นนำเอามาวางไว้เพื่อที่จะชะลอการไล่ตามของไทยเราในห้วงที่มีการปะทะกันห้าวันที่ผ่านมาเพราะอย่างที่เราทราบกันในพื้นที่ตรงนั้นบริเวณนั้นนะครับเราเองก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นฝ่ายเราที่เข้าควบคุมพื้นที่แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ห้าวันการปะทะกันขึ้นมาเนี่ยเราก็มีการควบคุมพื้นที่ได้เพิ่มเติมแล้วจากการประเมินเบื้องต้นของแนวหน้าในพื้นที่นะครับก็บอกว่าเมื่อฝ่ายเราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนี่ยมีการเปิดเส้นทางยุทธวิธีตัดถนนขึ้นมาแล้วทุ่นระเบิดดังกล่าวนะครับจึงอาจจะถูกรถจักรที่เข้าดำเนินการปรับเกลี่ยดินเนี่ยออกไปด้านข้างริมถนนแล้วเกิดการทับถมจากดินเอ่ยวัสดุในการก่อสร้างเอ่ยแล้วเมื่อได้รับแรงกดมากๆที่อยู่ในระดับเพียงพอครับกลไกของทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู เนี่ยก็ทำงานทันทีโดยในระหว่างการระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่โดยรอบนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราเป็นฝ่ายเข้าควบคุมพื้นที่ได้บริเวณห้วยตามาเรียโดยหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นครับก็จะเห็นภาพเลยนะว่าอันตรายจริงๆกับทุ่นระเบิดของเขมรคือมันเละไปหมดเลยแล้วเราก็ทำการจดบันทึกรายละเอียดที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับรวมถึงประเมินสถานการณ์แนวโน้มว่าจะมีทุ่นระเบิดกระจายอยู่ในพื้นที่เพิ่มเติมหรือเปล่าพร้อมกับเตรียมประสานงานเนี่ยส่งมอบหลักฐานให้กับคณะ เอ โอ ที ตรวจสอบเชิงลึกและจะทำข้อมูลด้านทุ่นระเบิดต่อไปอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวการระเบิดที่เสียงดังล่าสุดนะครับกับห้วยตามาเรียเป็นจุดซ้ำกันเลยนะถ้าเกิดว่า เราไปเหยียบขึ้นมาอีกเนี่ยเหตุการณ์มันจะรุนแรงขึ้นมากกว่านี้มากนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรของเขมรเนี่ยทำลายไทยเราไม่ได้แต่เราเองก็จะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่ามันยังมีอีกเยอะมากที่เขมรนำมาวางไม่แน่นะอาจจะเป็นการวางใหม่ก็ได้เออนี่ไม่มีใครรู้จริงๆนะครับเพราะว่าทุ่นระเบิดตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีจังหวะรถเหยียบหรือว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะระเบิดไปแล้วหรือเปล่าแต่นี่มาระเบิดในห้วงที่เกลี่ยดินเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นมาเองเรียกว่าเป็นอันตรายมากๆในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับตอนนี้เขมรก็ยังยั่วยุรวมถึงได้เพิ่มจำนวนคนลาดตระเวนเนี่ยมากขึ้นด้วยจากเดิม ห้าถึงเจ็ด คนครับมารอบนี้สิบคนอัพได้สำหรับเขมรเองสิบคนบวกๆส่วนสถานการณ์เกี่ยวกับการเจรจานะครับทางกลาโหมไทยเราเนี่ยก็จะมีการนัดเขมรนะเข้ามาพูดคุยด้วยกันในช่วงต้นปีหน้าทางการประชุม เจ บี ซี และก็ จี บี ซี เพื่อรองรับการปักหมุดชายแดนครับบริเวณบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วและเราเองก็จะมีการกำหนดแผนอพยพชาวกัมพูชาเนี่ยออกจากพื้นที่โดยทันทีซึ่งก็ยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้กองทัพบกของเราเนี่ยก็พร้อมรบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากว่าเขมรมีการละเมิดเนี่ยยังไงเราก็ไม่ยอมอย่างแน่นอนโดยก็ยังยืนยันออกมานะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนนะเพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังตลอดเวลาเลยถึงแม้ว่าระดับนโยบายระดับแบบผู้บัญชาการเนี่ยจะมีการพูดคุยกันโดยตลอดแต่กำลังพลของกัมพูชาที่อยู่หน้าแนวครับก็ยังมีการยั่วยุที่แบบไม่มุ่งสู่แนวทางสันติภาพเลยนะครับเราเองก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาด้วยอันนี้เป็นการรายงานออกมาเพิ่มเติมกับกระทรวงกลาโหมของไทยเราที่ก็ยังยืนยันนะว่าเขมรในแนวหน้าครับยังมีการยั่วยุไม่มีการมุ่งสู่สันติภาพแต่อย่างใดโดยเฉพาะการขโมยรั้วลวดหนามและก็วางทุ่นระเบิดที่เขมรยังทำอย่างต่อเนื่องเลยแต่ถึงอย่างไรครับเจอไม้ตายของไทยเราเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าไทยเราก็เป็นชาติแรกของโลกเลยถึงกับสื่อของญี่ปุ่นครับนิเคอิเอเชียได้มีการออกมาบอกว่าไทยเตรียมที่จะยกระดับการต่อสู้กับกัมพูชาเนี่ยเกี่ยวกับการทูตเกี่ยวกับทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนที่เป็นพื้นที่พิพาทโดยการเรียกร้องให้มีการจัดตั้งคณะผู้แทนตรวจสอบข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกภายใต้สนธิสัญญาระหว่างประเทศหรือว่าออตตาวาโดยก็จะเป็นคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นกลางและก็เป็นอิสระมากขึ้นนะครับเพื่อสร้างข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วที่สำคัญอย่างที่ผมบอกครับเราเป็นชาติแรกของโลกนะและก็เป็นความพยายามของไทยเราในการสำรวจเส้นทางการทูตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะสัญญาออตตาวานะครับมีการห้ามใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลยนะครับก็คือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วแต่ว่าไทยเราโดนมาเจ็ดครั้งแล้วนะครับที่ต้องได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดของเขมรก็ไม่แปลกใจที่เราจะเป็นชาติแรกของโลกที่ทำแบบนี้เพราะว่าชาติอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เจอกับเขมรนะครับเขาไม่ได้อยู่กับเขมรนะมีแต่ไทยเราเนี่ยนะครับเขมรตามตอแยไม่เลิกแต่เขมรเองก็ยังหน้าด้านหน้าทนนะครับพอเราบอกว่าเฮ้ยจะไป ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบออตตาวาและก็ให้เขมรมาชี้แจง กลายเป็นว่ากัมพูชาครับออกแถลงข่าวออกมาเหมือนกัน ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของไทยเราเลยกับสำนักข่าวนิเคอิเอเชีย ก็บอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงนะครับเกิดจากการนำเสนอโดยฝ่ายเดียว ขัดกับหลักความเป็นจริง ซึ่งกรณีทางการของไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของญี่ปุ่น ว่ากัมพูชาเป็นผู้วางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดน และก็เรียกร้องให้ดำเนินการตามมาตราแปดของอนุสัญญาออตตาวาโดยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเนี่ยแค่นี้เขมรคือออกมาแถลงการแค่นี้นะครับบอกว่าที่เราให้สัมภาษณ์กับนิเคสื่อของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เป็นความจริงครับกับเขมรเนี่ยเป็นความจริงมากกว่า แต่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรนะส่วนเราเนี่ยหลักฐานเต็มมือ แบบนี้ก็ยังจะมีการแย้งยังจะมีการไม่ยอมรับความจริงอีกสำหรับเขมรโดยหลังจากนี้คงต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่กลาโหมบอกแหละเขมรยังมีการยั่วยุนะถึงแม้ว่าระดับบนระดับผู้บัญชาการเนี่ยจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ตาม แต่ก็ยังแบบยั่วยุไทยเราอย่างต่อเนื่องบางทีเนี่ยเราก็เหนื่อยจะอดทนเหมือนกันกับฝั่งของเขมรเอง คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด แบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เรากดดันได้ผลกดดันสำเร็จเหลือเกิน ก็คือตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มที่จะออกอาการทีละอย่างแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยภาคอสังหาริมทรัพย์ของเขมรครับทรุดต่อเนื่องหลังจากเปิดศึกกับไทยเรา โดยสื่อของเขมรครับถึงกับออกมาบอกว่าหลังจากที่เปิดศึกกับไทยเราเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับอสังหาของเขมรก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่พอมีเหตุปะทะเกิดขึ้น กลายเป็นว่ากิจกรรมการซื้อขายเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้เกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของกัมพูชาเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและดูเหมือนว่าจะอยู่ในระดับตกต่ำซึ่งกว่าจะฟื้นคืนมาได้เนี่ยมีทางเดียวก็คือต้องให้ไทยเราเปิดด่านต้องคืนดีกับไทยเรา เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วทุกอย่างนะครับอันนี้เพียงแค่อสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินนะแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็ดูเหมือนจะมีการประท้วงฮือฮาขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นชาวนาเขมรเนี่ยมีการลงคลิปไถกลบนาข้าวเนื่องจากราคาถูกมากๆพร้อมกับมันสำปะหลังเองก็ราคาตกต่ำไทยเราก็ถือว่าเป็นพ่อค้ารายใหญ่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับตลาดมันสำปะหลังของเขมรนอกจากนั้นครับแรงงานก่อสร้างเขมรเนี่ยในเกาะกงก็ถึงกับรวมตัวกันประท้วงเนื่องจากนายจ้างจีนครับติดค่าจ้างมานานนับสามเดือนไม่มีเงินจ่ายเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีทำอะไรก็ไม่ได้นี่แหละครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำได้ผลสำเร็จนะกับการปิดด่านปิดมายาวนานขนาดนี้เนี่ยเขมรก็มีซุดกันเยอะพอสมควรที่เราเห็นเลยหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของสินค้าการเกษตรตอนเปิดด่านก็ส่งขายไทยเรานะครับแต่ว่าตอนนี้ขายไทยเราไม่ได้ไม่รู้จะขายให้ใครเหมือนกันพอไปเวียดนามเวียดนามก็กดราคาตกต่ำพอไปลาวลาวก็ไม่รับอีกกับการนำเข้าสินค้างานนี้ก็ต้องมาลุ้นเลยครับว่าใครจะแข่งโป๊กกว่ากันผมเชื่อว่าไทยเรายืนหยัดได้นะถ้าเกิดไม่มีเขมรเราก็ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนอะไรมากที่แน่ๆเนี่ยในพื้นที่กองทัพภาคที่สองคงยังเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับและผมเองก็คิดว่า เขมรคงจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแนวเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร